สวัสดีค่ะ เรามาอยู่กับแมป Grow a Garden อีกแล้ว แมปยอดฮิตที่คนเล่นมากกว่า สอง ล้านคนโผล่มาอีกทีสวนเป็นแบบนี้ไปแล้ว <laughs> ก็คือทำความสะอาดสวนเรียบร้อย ถึงจะไม่สวยไปหน่อยนะเพราะว่ายังต้องปั๊มเงินไปอีกยาวๆเลย หลักๆก็คือการทำภารกิจค่ะ ภารกิจที่เข้ามาใหม่นั่นก็คือไดโนเสาร์แล้วไดโนเสาร์เราก็จะทำ quest ประจำวันที่รีทุกๆ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเนาะก็จะได้เมล็ดพันธุ์ที่ผู้สร้างเขาบอกว่ามีราคาแพงที่สุดแพงกว่า Candy Blossom อีกนะคะ แต่ว่าเหลื่อมๆกันไปไม่กี่หมื่น แล้วก็การผลิตไดโนเสาร์ egg ในการนำสัตว์เลี้ยงยิ่งหายากแล้วก็มีมูลค่ามากเท่าไหร่นะ ก็จะทำให้ได้ไข่เยอะขึ้นเท่านั้น เราก็ซื้อมาให้หมดเลยเพราะว่าเรายังต้องเอาไปแลกเป็นทำเป็น ดี เอ็น เอ สกัดนะเพื่อรับไดโนเสาร์ยังไม่ได้ T-Rex เลยอะแต่เขาบอกว่า T-Rex เนี่ยกินพืชใช่ไหมไม่ค่อยอยากเลี้ยงเท่าไหร่ถ้ามันกินพืชอะว่าแบบไปกินผลไม้หายากแล้วไงไปกิน Candy Blossom ติดสถานะช็อกอย่างเงี้ยโอ้โหไม่คุ้มเลยโอเคค่ะเห็นแถวๆนี้รกๆก็คือว่ากำลังเตรียมตัวที่จะทำอ่าสปริงเกอร์นะคะปั๊มเงินต่อแล้วก็เลือกแต่ผลไม้ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในสวนนะคะเดี๋ยวถ้ามันโตอ่ะต้นไม้มันจะเกะกะไปหมดเลยนะเดี๋ยวจะปั๊มหลายรอบอันนี้ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าผลไม้มันเต็มต้นไงแต่เนี้ยเราจะเก็บเราจะเก็บนะคะแต่ว่าขอขอได้ต้นไม้กระดูกก่อน แล้วเราจะมาตั้งรวมกับผลไม้พวกนี้เดี๋ยวจะปลูกอ่ามัสมัชรูมอีกนะเห็ดเนี่ยเห็ดได้มีมูลค่าสูงเหมือนกันมีตั้งเจ็ดสิบต้นอ่ะแต่น่าจะรกอยู่อะถ้ารีบเข้ามาแล้วก็เก็บพวกไอ้มัชรูมก่อนน่าจะได้และแบบนี้ชอบเป็นอะไรไม่รู้ผลไม้ดีๆกับสัตว์หายากชอบไปเกิดตอนกลางคืน ตรงนี้ ได้อะไร อืมก็ดีกว่า raptor อะ raptor ที่เป็นเป็นสิบแล้วอะได้ raptor จนจนจะแรปเองได้แล้วอะเดี๋ยวเราลุ้นกับไข่ฟองนี้เนาะอันนี้ยิ่งเวลเยอะมันยิ่งเออ passive มันเยอะเดี๋ยวเราไปเก็บของอีเวนต์แล้วกันที่เราทำเอาไว้นี่อันนี้ก็เสร็จพอดีอือทำอีก ใส่ไปชั่วโมงหนึ่งกลับมาถึงอันนี้ก็ได้พอดีนะสัตว์เลี้ยงเอาไปเอาไปเก็บหมดแล้วดิเอาบอดกีวีได้ปะบอดกีวีอะดีแล้วเนี่ยเก็บสะสมไว้ <laughs> ไปเลย โอเคได้ละหนึ่งร้อยล้านมา เอ้ยทำต่อได้เรื่อยๆเอาว่า ไข่เหรอ อ่ะเปิดอันนี้ก่อนดีกว่าแอนตี้บีเนาะ เปิดไข่มาเลยโหเฉลยตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยไม่เอาเราเราลุ้นเราลุ้น โอ้อะไรวะเนี่ย ตัวกระจอกสุดตัวอะไรที่มันกระจอกที่สุดในไข่แล้วจะได้ตลอดเลยต่อไปก็คืออันนี้เนาะ Summer Egg แหละอันนี้ตัวบูชายัน ได้เต่าเดี๋ยวป้อนอาหารสัตว์นะเอานี้ต้นนี้พอถ้าใครเคยดูคลิป short นะคะที่ลงเกี่ยวกับวิธีการปั๊มเงินก็จะรู้ว่าของพวกนี้นั้น <laughs> ถึงเก็บไปก็ได้เงินแค่นิดเดียวเพราะฉะนั้นรอปั๊มเงินทีเดียวดีกว่าไม่ต้องเสียดายเพราะว่าเราทำใหม่ได้เรื่อยๆแต่มูลค่าดีกว่าด้วยนะเอ้ยเอ้ยใช่ตรงนี้ตรงนี้มันมีขยายพื้นที่ด้วยนะทุกคนเนี่ยเป็นการขยายขยายรั้วเนี่ยขยายรั้วขยายขอบเขตอ่ะมันมีทั้งทั้งสามด้านนะด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหลังอ่ะอันนี้เหมือนเมื่อก่อนมันเป็นโรบัคเดี๋ยวนี้มันอัปเดตหลังอัปเดตปุ๊บได้ให้ซื้อเนี่ยได้ได้มาอีกสองแปลง ทางซ้ายและขวาตกแต่งกันแบบสวนอลังการเลยอะโอเคค่ะเราถึงเวลาปลูกเพราะว่าจะเข้ามาปั๊มนะคะปั๊มหยิบของแล้วก็จะเข้ามาเข้าเข้าออกออกสักสองสามรอบเพราะว่าถ้าวางวางไปแล้วมันจะติดกันนะดิมันจะต้นใหญ่มากจนเข้าไปเก็บด้านในไม่ได้นะถ้าเห็นเป็น golden อะทุกคนถ้ามันมี golden ขึ้นทุกคนล็อกไว้เลยนะล็อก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 ให้หมดแล้วก็ไปไล่ไล่เก็บแบบปุ๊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 บเก็บไปพวกนี้ให้หมดแล้วเสร็จแล้วหลังจากอ่าสปริงเกอร์หมดอะทุกคนก็ไล่มาปลดล็อกนะปลดล็อกออก favorite อะปลดล็อกออกให้หมดมันคุ้มนะทำอย่างเงี้ยมันคุ้มเพื่อเพื่อเนี่ยมี Thunder อะแล้วก็กิจกรรมไออีเวนต์ต่างๆอะที่เขาจะเพิ่มบวกค่าคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามผลไม้เขาอะเนี่ยอย่างเงี้ยเออเนี่ยเนี่ยค่าสถานะเยอะๆอย่างเงี้ยนี่ได้เงินดีนะเนี่ยช็อกอันนี้ตั้งแต่อีเวนต์ปีก่อนเนาะ Candy Flower เนี่ยอ่ะเรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะบอลมาเรามาเตรียม Sprinkler เดี๋ยวไม่มี master ชิบหายกูเอาไป craft เป็นสายล่อฟ้าหมดอะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาเก็บแป๊บนึงไม่แป๊บแล้วล่ะน่าจะหลายชั่วโมงเลย แล้วอันนี้ก็เย็นเย็นแล้วนะคะไม่เย็นเลยดึกเลยเกือบเที่ยงคืนเลยดีกว่านะคะก็รายงานสถานการณ์สดก็ยังไม่มีท่าทีว่า Godly Sprinkler ออกมาขายแต่อย่างใดนะคะมามาไม่ทันอ่ะวันนี้มี Amber Lily ขายเนี่ยไปดูในไลฟ์สดเห็นเห็นอยู่แล้วก็ไม่ทันซื้อไม่ทันแล้วชอบเอาผลไม้ดีๆมาขายตอนแบบกลางคืนอะกลางค่ำกลางคืนประเทศเขาว่าตอนเช้าประเทศเราดิมันดึกขนาดนี้ใครจะเล่นเกมคะผมก็หลับก็นอนกันแล้วไหมโอเคเดี๋ยวจะตัดแบบชวับชวับเลยแล้วกันเนาะยังไงเวลาในคลิปกับเวลาในโลกแห่งความจริงมันก็ไม่ตรงกันอยู่แล้วนะคะโอเคดีดนิ้วไปหลังจากปลูกต้นกระดูกไปเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเทียบให้ดูนะอันนี้ Candy Blossom กับน้ำหนักมันมันจะเสียตรงน้ำหนักกันดิดูเหมือนต้นเนื้อจะใหญ่กว่ามันเหมือนเนื้อมันเหมือนเนื้อติดกระดูกอันเนี้ยเจ็ดกิโลเนี่ย Candy Blossom มาสามกิโลเห็นไหมมันมันไม่เท่ากันอะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้ เนื้อติดกระดูกนะสี่แสนกับ candy โอ้โหเทียบกันแบบแต่สถานะเหมือนกันนะ สองแสนก่อนเราเริ่มที่จะทำ sprinkler method เนี่ยขออนุญาตเปิดแพ็คเพราะว่าเผื่อจะได้ต้นไม้ดีๆนะ อ่ะเดี๋ยวเทียบให้ดูนะคะ master เนี่ยมันวางอันเดียวได้เพราะว่าวงมันกว้าง godly เนี่ยแต่ถ้าสวนเรามันเยอะใช้จริงๆมันใช้อันเดียวนะอย่างละอันเดี๋ยวพูดถึงกรณีที่ถ้าใช้หลายๆชิ้นคือวงมันไม่พอแล้วต้นไม้เรามันอยู่นอกวงเราก็เลยต้องใช้สองชิ้นเนี่ย มันยิ่งมันยิ่งเป็น basic เนี่ยยิ่งต้องใช้หลายชิ้นเลยเนี่ยคุมตรงนี้วางไว้ตรงนี้คุมตรงนี้คือให้มันอยู่ในวงกลมอะ แต่มันทำงานเหมือนกันนะคะแค่วางแค่ชิ้นเดียวก็พอโอเคค่ะตอนนี้จะเริ่มปลูกละก่อนอื่นวาง master เสียดายปะวงตั้งใหญ่แล้วเรามาใช้แค่นี้ไม่เป็นไรนะแค่แค่ในส่วนเนี้ยก็สามารถซื้อไอ้ sprinkler master ได้อีกหลายชิ้นเลยอันนี้วาง master แล้วก็ godly อืม Advanced แปด วางวางสองชิ้น ตรงนู้นกับตรงนู้น โอเค แล้วก็เจ็ด basic นี่ฟังเสียงเอานะ basic หนึ่งสองสามแล้วก็ตรงนู้นอีก ตรงนู้นอีก ตรงนี้อีกสี่เพราะว่ามันครอบคลุมนิดเดียวนะ ที่วางอย่างนี้เพราะมันครอบคลุมนิดเดียวแล้วก็ไล่เก็บปุ๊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 บโอเคค่ะ อันนี้กดออกเลย รีบเลยรีบเลย อ่ะ แล้วก็กลับมาอีกในหนึ่งชั่วโมงให้หลัง แล้วเราก็จะปั๊มแบบนี้ไปอีกเรื่อยๆ โอเค มาเราเข้ามาตรวจกัน ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว อันนี้เราโหลดกัน อืมวึบ โอเค เห็นปะ เนี่ยได้ยินเสียงสปริงเกอร์ทำงานปะไอ้นี้เก็บเก็บหมดเลยนะคะไอเนี้ยเก็บเลยไอไอผลที่มันไม่ใช่ golden อะเก็บเลย แล้วก็ออก กดใส่ golden ไปสองสามชิ้นไม่ทำมัน อันนี้เราส่วนใหญ่เราล็อกไว้แล้ว เข้ามาอีกในหนึ่งชั่วโมงนะคะ มารอบสอง เตรียม favorite ไว้เลยชวิงวิ่งวิ่งวิ่ง รีบเก็บรีบเก็บ เพราะว่าเดี๋ยวเราเสียโอกาสประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ออกเลยจึ๊บอ่า แล้วก็รอไปอีกหนึ่งชั่วโมงนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเข้าอีกรอบนึงเป็นรอบสุดท้ายแล้วกัน มารอบสุดท้าย โอเค ปล่อยปล่อยเลย ปล่อยเลย มีเสียงสปริงเกอร์นะทุกคนทำได้อีกรอบหนึ่งจริงๆอะแต่ไม่เอาแล้วขี้เกียจแล้วมันดึกแล้วไม่มีเวลาตื่นมานะปล่อยเลยปล่อยเลย แล้วทุกคนก็อ่าไม่ต้องไปเก็บอะไรสักอย่างในสวนเลยนะ เดี๋ยวมือมันจะเผลอไปกด unfavorite ไว้ เพื่ออะไร เพื่อให้มีอีเวนต์อย่างเช่น Thunder Sand Sunrise หรืออะไรพวกนี้ เพิ่มมูลค่ากับผลไม้เรา นี่ถือว่าพอใจไหมคะ ส่วนตัวพอใจนะคะ อาจจะเห็นบางคลิปที่เขาแบบปล้นแบบไป map อย่างนี้เลยใช่ไหมอืมอันนั้นเอออันนั้นน่าจะเป็นที่สัตว์เลี้ยงมั้งใช่ น่าจะสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ ใช้ตัวที่เขา boost ผลไม้อะระหว่างที่เราออฟไลน์ อันนั้นน่าจะได้อยู่ ลองทำดูเนาะโอเค ถ้าใครเสียดายสปริงเกอร์ใช้วิธีย้ายโอ้ยชิบหายลืมปลูก ลืมปลูก mushroom เฮ้ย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 โลกละโลกละโลกละ เออรอรอบหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบกับการ test ไปก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะปั๊มต่อเรื่อยๆ ถ้าได้ godly นะครับโอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมคอมเมนต์บอกกดไลค์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปแนวนี้ออกมาให้อีกเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อุ๊ย อุ๊ย ไปแล้ว อุ๊ย มาว่ะ เฮ้ย ดีว่ะ หนึ่งอาทิตย์ summer ได้ดูอีนี่อ่ะ เขาก่อนก็ดู เจอเหรียญ ฝาขวด ฝาขวด อุ้ย กระดูกมาแล้ว สัตว์เลี้ยงใหม่ เขาก่อนได้เป็น ซอมบี้อ่ะ ไก่ซอมบี้ เฮ้ย ว้าบว้าบไม่ละไม่ กลายเป็นนกฮูกย่าง หรือว่าย่างเสร็จอยู่แล้ว อือหือเจอ ไม่แล้วเราไปตีเขาทำไมก่อน โอ้ ไม่ค่อย spoil เท่าไหร่ เอ้า ก็แค่สลับกันเฉย โอ้ แล้วอีพวกนี้เรามีหมดแล้วดิ เนี่ย ต้องโกโก้ เปอร์เนี่ย mushroom ยังอยู่ในกระเป๋าเลยพวกเนี้ยไม่ได้ปลูก อันไหนที่เรายังไม่มีว่า นี่ burning แล้วเป็น prismatic เขาบอกเขาภูมิใจกับเมล็ดใหม่เขามาก อีเนี่ยนะ มันเก็บครั้งเดียวเปล่า เก็บครั้งเดียวขายทิ้งไม่เอานะ เฮ้ย เขาบอกว่า best best ดีที่สุดว่ะ ดีกว่า candy blossom เหรอ ไอบอล blossom เอ้ย เดี๋ยวนะ เรายังไม่ได้ไปตรงกลางไงดู quest ก่อน มี quest อะไรบ้าง ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ต้องทำหลาย quest ด้วย ถึงจะได้ผลไม้นี้ อีกฝั่งนึงอะ อูดเพจ for dino ทุกตัว เดี๋ยวเราลบทิ้งเราขายทิ้งหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย หมา อือหือ โดนอะไรอ่ะ โอ้ชอบ อันนี้อย่างชอบ ของชอบ ตรงนี้ ตรงนี้ ของนี้เลย อือหือ ไปผ่าอะไรตรงต้นไม้กากๆนู่นวะ ไม่โดน ไม่โดนสวนเราเลย ไปแถวนู้นหมดดูดิ เนี่ยไปผ่าแถวนู้นหมด แถวนี้ไม่โดนเลย เสา เสา มีเสาเหลืออยู่ เดี๋ยวก่อนนะ เอาหมด อะไรวะ ไม่กำลังจะหาไอ้นี่ แต่รถฟ้า แล้วงงของมันเยอะอะไรมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ถ้ามีอัปเดตนะทุกคน อย่างน้อยเข้ามาสักสิบนาที ก่อนอัปเดตจะเริ่มแล้วก็ยิ่งต่ออีกสักสิบถึงยี่สิบนาทีนะครึ่งชั่วโมง หรือแค่จะออกก็ออกได้ แต่ว่าพลาดอีเวนต์ อ่ะหมดละ โอเค เดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆนะ
ถ้าหากว่าชอบหรือสนุกกับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย